อามบีบอามเดิน
วันนี้รู้สึกดีมากที่นักกีฬาซ้อมแล้วมันดูว่าทีมดีมากแล้วก็ดุดันมาก ก็ในวันพรุ่งนี้ก็พยายามให้เล่นแนวลักษณะเหมือนวันนี้ที่ซ้อมเอาไว้ก็พยายาม อย่างวันนี้พี่ก็ตัดวิดีโอไว้แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเปิดวิดีโอให้เด็ก ดูศึกษาคู่ต่อสู้ด้วยว่าเป็นยังไงครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาครับเพราะว่าพนมกรก็แค่ขัดนิดหน่อย ซึ่งเป็นจังหวะที่ปะทะกันแค่นั้นเอง ก็พยายามให้หาหมอแล้วก็ ดูอาการอีกทีวันนี้แต่ว่าเท่าที่เช็คเมื่อกี้นี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
ให้นะครับ ก็คุยไว้ว่าเรามีงบประมาณส่วนหนึ่งนะฮะสำหรับทั้งทัวร์นาเมนต์ด้วยซ้ำ นะฮะเราแต่ว่ารอบแรกเนี่ยก็ ถ้าเราผ่านเข้าไปตามเป้าหมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่ 1 หรือที่2เนี่ยเราจะ มีโบนัสให้ 600,000 ในส่วนของธอส.อาร์แบคเนี่ยเราก็เตรียมตัว กันมาพอสมควรนะฮะเพื่อเข้าแข่งทัวร์นาเมนต์นี้ผมคิดว่าศักยภาพของทีมในขณะนี้เนี่ยก็พร้อมค่อนข้างมากนะก็คงต้องขอกำลังใจจากแฟนฟุตซอลนะฮะไม่ใช่เฉพาะแฟนฟุตซอลของธอส.แต่เป็นแฟนฟุตซอลทั่วประเทศนะฮะว่า ให้กำลังใจพวกเราในฐานะทีมแชมป์จากประเทศไทยนะฮะเรามีศักดิ์ศรีที่จะต้อง ทำให้แสดงถึงความก้าวหน้าของวงการฟุตซอลไทยนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยผมเชื่อว่ากำลังใจตรงนี้จะทำให้เรา สามารถฝ่าฟันแล้วก็เข้าไปรอบลึกๆแล้วก็สามารถที่ เข้าถึงจุดสูงสุดได้นะครับ